ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ทีม Sense@Sign นะคะ โจทย์ของเราในวันนี้เราได้ราศีตุลโทนสีที่เราใช้เราเลือกใช้โทนสีที่เป็นลักษณะของ earth tone คอนเซ็ปต์ของเราที่นำมาในวันนี้เราตีค่าของราศีตุลก็คือความสมดุลและดุลยภาพในการใช้ชีวิตของคนในสังคมเมือง ซึ่ง daybed ตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำให้แบบว่า ปรับสามารถนอนได้ ซึ่งฟังก์ชันทุกอย่างในห้องนี้มีการ movement เคลื่อนย้ายได้ อย่างตรงนี้เราขอนำเสนอเลยนะคะ เป็น table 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 โต๊ะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งเรานำกล่องจาก Home Pro ธรรมดาเนี่ย นำมา decorate ทำ DIY โดยใช้สนามหญ้าเทียมอะค่ะ มาแปะด้านหน้า ซึ่งกล่องเนี้ยก็สามารถถอดออก เก็บของใส่หนังสือ ที่เจ้าของห้องอยาก แล้วมันสามารถ movement จะเอาไปไว้ในรถหรือจะไปไว้ตรงไหนสามารถวาง turn ซ้อนกันอะไร มันสามารถสร้างได้หมด ส่วน <coughs> อีกส่วนหนึ่งที่เราจะนำเสนอคือเป็นการ DIY โคมไฟ โคมไฟของเราเนี้ยเราทำจากถังขยะ ซึ่งหาซื้อได้จาก <coughs> ใน Home Pro ใช่ปะคะ ส่วนที่เห็นเป็นพู่ๆเนี่ยก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่เป็น cable tie เรามาทำคอนเซปต์ของเราเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเปรียบเสมือนแมงกะพรุนก็คือเปรียบเสมือนน้ำเพราะว่าคอนเซปต์ของเราเป็นการนำสมดุลของดินและน้ำเอามาสร้างสรรค์ในห้องนี้ค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกเราก็เลือกโทนสีเป็นสี earth tone เหมือนกัน แต่ว่าเราเล่นในเรื่องของวัสดุพื้นผิวเรื่องของผิวด้าน ผิวกำมะหยี่ผิวมันวาวของตัววัสดุที่แตกต่างกันทำให้เกิดความหรูหรา แต่ว่าเป็นความหรูหราที่ยังอยู่ในความเรียบง่ายของธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ ส่วนมุมต่างๆ ถ้าเกิดจะเห็นวัสดุของเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นเราจะใช้วัสดุที่มีความแตกต่างกันของตัวเฟอร์นิเจอร์ก็คือเป็นแบบ white gloss ผิวมันเงา กับอีกด้านหนึ่งเป็นแบบสีด้านของโอ๊กดำซึ่งทำให้เกิดเป็นการเชื่อมโยงระหว่างธาตุดินและธาตุน้ำ เราได้แบบเชื่อมโยงทุกอย่างมา ผนังพื้นสีขาว shelf สีขาว มีการตัดกันระหว่าง พื้นที่เป็นโอ๊กดำและผิว white gloss พอมาถึงตรงนี้เราจะพบแล้วว่ามีการเล่นลายเส้น ซึ่งเป็นการแทนค่าของลายเส้นของเหมือนน้ำที่ตกมา จากน้ำตก ให้ความรู้สึกเกิดการเคลื่อนไหว ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำที่เป็นสีฟ้า แต่เราใช้ลายเส้นที่เป็นสีคุมโทนของ earth tone ให้ห้องเนี่ยรู้สึกอบอุ่น แต่ยังคงความเคลื่อนไหวของลายเส้น ช่วยทำให้เกิดรู้สึกการผ่อนคลาย เป็นพื้นที่สำหรับไว้เตรียมสามารถทำอาหารเล็กๆน้อยๆได้ง่ายเองในชีวิตสังคมเมืองที่แบบไม่ต้องใช้เวลาวุ่นวายมาก ถ้าเกิดเรามีพื้นที่สบายอย่างนี้ เราก็ต้องมีพื้นที่เอาไว้แบบเก็บของใช้ส่วนตัวเป็นมุมแต่งตัวเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่แบบว่ามาถึงแล้วเปลี่ยนอาบน้ำหรือเป็นใหญ่ มากมายเราก็จะมีมุมที่แบบว่าก่อนออกไปก็มีแบบว่าน้ำหอมมาไว้ฉีด และอย่างตรงนี้เราก็จะเป็นกระจกรูปตัววงรี เราเลือกวงรีมาเพื่อให้เป็นลักษณะการแทนค่าของวงของน้ำเพราะเรารู้สึกว่าในห้องเนี่ยจะมีความเป็นเหลี่ยมทั้งหมดแล้ว เราเลยสร้างความ contrast ด้วยการนำวงรีเอามาให้เกิดความขัดแย้ง แต่ว่าให้เป็นความขัดแย้งที่เป็นเพียงเล็กน้อยเพื่อทำให้เกิดรู้สึกว่าในห้องเนี่ยไม่มีอะไรที่น่าเบื่อ เราเลยมองหาอะไรที่จะเอามาทำเป็นจุดให้มัน relate หรือว่าดึงดูดแล้วก็รองรับกัน เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีบางอย่างเราไม่รู้หรอกว่าตอนแรกมันคืออะไร เราเลยรู้สึกว่าไอ้ของชิ้นนี้จริงๆแล้วมันคือเป็นที่ตัวรองกันความร้อนของภาชนะในห้องครัว แต่ว่าเราได้มาทำ DIY ติดที่ผนังให้กลายเป็นแบบที่ไว้ต่างหูสร้อยก็เป็นการ decorate แล้วก็ทำได้ง่ายเองนะคะ พอมาถึงโซนนี้เป็นโซนด้านหน้าก็เราเลือกที่แขวนหมวกแขวนผ้าเป็นลักษณะสีขาวด้าน แล้วก็ลายเนี่ยก็เป็นลายธรรมชาติให้ relate กันกับลายของน้ำด้านหลังเนี่ยค่ะ ขอบคุณโฮมโปรมากที่ให้โอกาสของเราในการแข่งขันครั้งนี้โฮมโปรให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ถ้างั้นคุณชอบคุณอย่าลืมกดไลค์โฮมโปรใน Facebook ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์เรานะคะ เพราะว่าเราคือ Sense@Sign